ขอให้ลูกมีความสุขร่ำรวยขอให้ดีทุกด
สุขภาพแข็งแรง
ี
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้อย่าป่วย
ขอให้ดีทุกอย่างอย่าเจ็บอย่าป่วยให้รวยให้รวยเฮงเฮงทุกอย่างนะจ๊ะ
มีโชคให้ลาภมีเงินมีทอง
จ้า สาธุสาธุขอให้ดีขอให้เฮงทั้งครอบครัว
ให้ไปเดินทางกลับไปไหนก็สบายคล่องแคล่ว
เจริญรุ่งเรืองดีทุกอย่างสาธุ
อันตราย
จ้า
หนีไปให้พ้นได้แต่สิ่งดีๆ
แคล้วคลาด เจอแต่สิ่งดีนะ
จ้า
จ้า สาธุ
เคาะหัวหน่อยโขกหัวเลยโป๊กโป๊กหลวงพ่อคุณคุณ
ปุ๊บปุ๊บ
รวยรวยฟังฟังแล้ว
จำไว้
รวยรวยปังปังให้ดีทุก
แบบฟังฟัง ฟังฟัง
รวยๆ
อย่าง
เลย
ปังๆปึ้
สุขภาพแข็งแรง
งๆ สุขภาพ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่ก็จะพาไปทำบุญนะคะ ก็เนี่ยนะคะ คุณแม่ฉันจ๊าบนะคะ ขับรถเองค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปทำบุญนะคะ ก็ตามไปดูนะว่าเราจะไปทำบุญอะไรยังไงที่ไหนนะคะเพื่อนๆ
ไปไหนเดี๋ยวจะเติมน้ำมันปั๊มหลอดหน่อย เติมปั๊มหลอด
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ที่วัดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราโอ้หลวงพี่ค่ะ มาทำบุญกันค่ะ
มาเลยแป๊บเดียวก็อยู่
อันนี้นะคะคุณแม่พามาทำบุญน้ำมันลงศพนะคะ
หลวงพ่อไปบิณฑบาตหรือไง
หลวงพ่อไปงานนี่ครับฉันเพล
หรอ
ของ
ก็นะ
ตำรวจ
ตื่นไม่ทันใส่บาตรนะคะเพื่อนๆก็มาทำบุญอย่างนี้แทนนะคะอันนี้วัดอะไรนะยายแม่ วัดอะไร
วัดบางม่วง
เอาวัดปางม่วงเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะ
ติดต่อให้
วหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะละนะ
ต้องเอามือแตะ ต้องเอามือแตะไหมหรือว่า ก็แค่ถวายแค่นี้ รับพรเฉยๆไม่ค่อยรู้
ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปามาไม่ผิดหวังสิ่งใดปรารถ หวังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
ที่วัดบางม่วงนี่นะคะ ก็จะมีการ ทำศพแล้วก็เผาศพฟรีนะคะ ก็จะมีรับรถรับศพเนาะอยู่ตรงนี้แหละ เราก็เลยมาทำบุญตรงนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า ศพไม่มีญาติหรือว่าผู้ยากไร้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ ขอให้ผลบุญนี้นะคะ ไปถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญค่ะเพื่อนๆ